อันนี้จะเป็น แมลงตามฤดูกาลนะครับ มีเสียงร้อง ภาคอีสานเขาจะเรียกว่าแมงง่วงนะครับ เหมือนตัวจักจั่นตัวใหญ่ๆนะครับ ใหญ่กว่าจักจั่นประมาณ สองสาม เท่านะครับ นี่เสียงร้องอย่างนี้ นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเสียงจักจั่น ตัวใหญ่หรือเรียกว่าแมงง่วงนะครับ นี่เสียงร้องมันจะประมาณนี้นะครับ พอมันจะอยู่ผุดขึ้นมาตามฤดูกาลเหมือนกับฝนตกก่อนทำนานะครับ จะประมาณนี้นะครับ แมงง่วงนะครับ เหมือนกับตัวจักจั่น นี่ ฟังเสียงนะครับ จะเหมือน ตัวจักจั่นแต่มันตัวใหญ่กว่าจักจั่นประมาณ สองสาม เท่านะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับ เหมือนกันเลยกับจักจั่นนี่ครับ เห็นไหม เสียงมันก็จะประมาณนี้นะครับ เห็นไหมครับ มันบินไปแล้วนะครับ บินไปแล้ว เขาเรียกว่าแมงง่วงนะครับ ภาษาอีสานนะครับ แต่มันจะตัวใหญ่ๆ ใหญ่กว่าจักจั่นประมาณสามเท่านะครับ จะลองดังอย่างนี้นะครับ นี่ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ นี่นะครับ เสียงมันจะร้องอย่างนี้นะครับ เรียกว่าแมงง่วงนะ